ชายผู้จะทำให้โลกวันพีซสั่นสะเทือนตามที่อาจารย์โอดานั้นได้บอกมา บอกเลยว่าเรื่องมันต้องใหญ่จริงๆเลยนะ ใหญ่ถึงขนาดที่ว่าเกินกว่าที่พวกเรานั้นจะจินตนาการได้นะครับกับสิ่งในโลกภายนอกวันพีซหมายถึงว่านอกจากอาณาจักรเอลบัฟไปในท้องทะเล มันโหดเกินกว่าที่พวกเรานั้นจะรับไหวเลยล่ะ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีซทั้งหลายเลยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็จะมาพูดถึงประเด็นชายผู้จะทำลายความสงบสุขของเอลบัฟที่กำลังเยี่ยมเยือนเข้ามา และอีกคนหนึ่งนะครับผู้จะทำให้ทั้งโลกนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลง และจะทำให้โลกใบนี้นั้นต้องสั่นสะเทือน เรียกได้ว่านะครับมันเป็นสิ่งที่อาจารย์โอดานั้นได้หยอดเอาไว้ในงานจัมเฟสต้างานประจำปีนะครับของค่ายเนี่ยก็คือจะเป็นการระบุว่าในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ เนื้อเรื่องมันจะมี สอง จุดนี้แหละเป็น สอง จุดเด่นๆ ที่เรานั้นจะได้รับชมนะครับในปี สองพันยี่สิบห้า ที่จะถึงนี้วันนี้เราก็เลยจะมาพูดกันนะครับเกี่ยวกับ สอง ตัวเต็งโต๊ดสี่คูณร้อยไอ้คู่นี้เนี่ยว่านะครับจะมีความสำคัญต่อโลกวันพีชขนาดนั้นเลยหรอนะครับและประเด็นเลยเนี่ยมันมีโอกาสเป็นใคร เพราะจริง ๆ แล้วมันก็เดาไม่ได้ยากมากขนาดนั้นนะครับเพราะว่าตัวเนื้อเรื่องนั้นค่อนข้างเชื่อมโยงกันเลยล่ะเกี่ยวกับประเด็นนะครับของบุคคลที่เรานั้นจะเกริ่นถึง แต่โอเคนะครับถ้าใครนั้นยังไม่ได้กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดความสนุกความบันเทิงเหล่าที่จะทำให้โลกวันพีชนั้นโคตรของโคตรสั่นคลอนเลย อย่างคนแรกนั้นจะทำให้อาณาจักรเอลบัฟที่เคยสงบสุขนั้น มันจะกลับกลายเป็นไม่สงบสุข ซึ่งแน่นอนว่าไอ้นี่เดาไม่ยากนะครับก็น่าจะเป็นตัวละครปริศนาที่หน้าตานั้นคล้ายกับแชงคูดนะครับที่ไอ้ตัวนี้นี่แหละน่าจะสร้างปัญหามากมายเลยในเอลบัฟนะเพราะว่ามันก็คงไม่ใช่ลูฟี่หรอก เพราะว่านะครับลูฟี่เนี่ยไปที่ไหนที่นั่นนะครับมันก็ปั่นป่วนอยู่แล้ว ผมว่าอาจารย์โอดานั้นก็คงจะไม่หยอดนะครับไอ้ข้อความนี้มานะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่โคตรของโคตรปกติ แต่การที่ท้ายปีนั้นได้เปิดเผยตัวละครปริศนาตัวนี้มา อันนี้แหละน่าสนใจและโคตรของโคตรไม่ปกติด้วย จึงทำให้นะครับไอ้ตัวละครปริศนาคนนี้ที่คล้ายกับแชงจะเป็นตัวละครนะครับที่สร้างความปั่นป่วนนะครับให้กับอาณาจักรเอลบัฟแน่นอนนะครับซึ่งจริงๆแล้วคลิปนี้เนี่ยตอนแรกนะครับจะไม่พูดถึงตัวละครแชงปริศนา แต่ก็คิดว่าต้องพูดหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปเชื่อมโยงกับตัวละครนะครับที่ทำให้โลกนี้ปั่นป่วน เพราะการมานะครับของตัวละครปริศนาที่คล้ายกับแชงนั้นเนี่ยเอาจริงผมมองว่าเป็นการมาของตัวละครที่ timing โคตรจะดีเลยนะครับอย่างแรกเลยมาในช่วงกลุ่มหมวกฟางอยู่ อย่างที่สองเลยนะครับจะเป็นช่วงเวลานะครับเข้าสู่ช่วงงวดแล้วล่ะหรือว่าช่วงท้ายๆของวันพีซจึงทำให้ตัวเนี่ยจะเป็นตัวแปรที่สำคัญว่าเก่งระดับไหนความสามารถระดับไหน และไอความสามารถระดับนี้นั้นมันสามารถสร้างความปั่นป่วนให้อาณาจักรเอลบัฟได้จริง ๆ หรือเปล่า แต่ว่ามันจะมีตัวละครที่ผมมองว่าไอเนี่ยสำคัญจริง ๆ และจะเป็นตัวแปรที่สำคัญของวันพีซว่าช่วงสุดท้ายของวันพีซนั้นจะเป็นอย่างไร เพราะว่าอาจารย์โอดะได้มีการบ่งบอกแล้วครับว่าในขณะเดียวกันนั่นเองนะครับก็จะเกิดอะไรแปลกๆเกิดขึ้นนะครับในทะเลแห่งอื่น ซึ่งชายคนนั้นเนี่ยในที่สุดนั้นก็ทำให้โลกนี้ต้องสั่นสะเทือน ซึ่งผมมองไปเป็น สอง ตัวละครหลักๆนะครับอาจจะผมเอาแบบเต็งสองก่อนแล้วค่อยพูดเต็งหนึ่งเต็งสองตัวไม่ตึงนั้นเนี่ยก็คือผมแดงแชงคูดถามว่าทำไมผมนั้นถึงเลือกผมแดงแชงคูดว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าจะใช่ที่อาจารย์โอดาบอก ต้องบอกก่อนว่านะครับที่ผมนั้นไม่ตัดแชงไปเลย แล้วก็เลือก option ที่ หนึ่ง ที่ผมกำลังจะพูดหลังจากนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าถ้าหากตัวละครนะครับที่สร้างความปั่นป่วนในเอลบาฟนั้นเป็นแชงปริศนา แต่ถ้าอีกตัวละครหนึ่งที่เป็นขั้วตรงข้ามก็คือแชงค์ตัวจริงอาจจะเรียกแชงค์ตัวจริงกับแชงค์ปริศนานะถ้าแชงค์ตัวจริงนั้นนะครับสร้างความสั่นสะเทือนให้กับโลกใบนี้ด้วยมันก็คงจะเป็นอะไรที่ peak มากๆเลยนะครับคือแบบว่านะครับไอ้แชงค์ปริศนาแม่งก็โหดแชงค์ตัวจริงก็โหดนะครับและด้วยความสามารถของแชงค์นั้นผมก็ประเมินว่ามันสามารถสร้างนะครับความปั่นป่วนให้กับโลกใบนี้ได้จึงเป็นหนึ่ง option ที่ไม่ควรตัดไปเพราะอย่าลืมว่านะครับการที่ผมแดงแชงคูดนั้นสามารถสร้างวีรกรรมวีรเวรจนตนเองกลายเป็นสี่จักรพรรดิได้มันก็คงไม่ใช่นะครับเป็นการจับสลากมานะครับหรือยัดใต้โต๊ะให้หนุ่มนะในการขู่บังคับให้ตนเองนั้นได้กลายเป็นสี่จักรพรรดิการที่แชงนั้นสร้างความหวาดกลัวสร้างความเกรงขามนะครับให้กับคนในโลกวันพีชขนาดนี้เนี่ยหลักๆนั้นมันก็ต้องฝีมือของแชงด้วยนะครับผมเลยมองว่าก็ไม่ควรตัดแชงออกไปและอย่าลืมว่าแชงนั้นก็พูดเองว่านะครับเขานั้นจะล่าวันพีชแล้วหลังจากนี้คือมันจะเป็นโหมดที่แชงนั้นโคตรของโคตรเอาจริงเลยในการไล่ล่าวันพีชในช่วงสุดท้ายจึงไม่ใช่เรื่องแปลกนะถ้าหากแชงนั้นจะสร้างความปั่นป่วนนะครับให้กับทะเลภายนอกแต่นะครับมันก็ไม่ได้ถึงขนาดที่ว่าเอ้ยเป็นเต็งหนึ่งยืนตึงนะที่แบบเอ้ยเป็นตัวละครตัวนี้เลยที่อาจารย์โอดานั้นได้เกริ่นมาเพราะผมมองว่านะครับมันมีอีกตัวละครที่เต็งกว่าก็คือไอตัวละครที่ขึ้นปกคลิปนั่นแหละก็คือหนวดดำนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าหนวดดำจะไม่ขึ้นเต็งขนาดนี้นะถ้าหากว่าก่อนหน้านี้นะครับอาจารย์โอดานั้นไม่ได้เป็นการปูเรื่องราวของหนวดดำเนี่ยดีถึงขนาดนี้คือก่อนหน้านี้จะเห็นว่าอาจารย์โอดานั้นปูเรื่องราวของหนวดดำดีมากๆเลยนะครับอย่างเช่นหนวดดำนั้นไปแย่งชิงนะครับโพเนกิฟจากกลุ่มโจรสลัดลอแล้วก็ขาดหนึ่งก้อนใช่ไหมอย่างที่สองหนวดดำนั้นนะครับพยายามให้ลูกน้องของตนเองเช่นทางด้านของคุซันนั้นเนี่ยทำศึกชิงนางช่วงชิงผู้สาวอย่างพุดดิ้งมาเพื่ออะไรเพื่อต้องการความสามารถสามตาของพุดดิ้งนั้นตื่นขึ้นในการอ่านโพเนกิฟหรือนะครับการเตรียมการต่างๆนะครับให้ลูกน้องทำนู่นทำนี่และที่มันโคตรน่าสงสัยสุดๆเลยนะครับก็คือเป็นการสั่งการลาฟิตนั้นไปเตรียมแผนการบางสิ่งบางอย่างและกันซึ่งถ้าการเตรียมแผนการนั้นเป็นการเตรียมแผนการที่มันสั่นสะเทือนโลกจริงๆเนี่ยผมว่ากลุ่มโจรสลัดหนวดดำนั้นค่อนข้างตัวเต็งเลยนะกับตัวละครที่อาจารย์โอดาบอกว่านะครับจะสร้างความสั่นสะเทือนให้กับโลกวันพีซเพราะอย่าลืมว่านะครับเรื่องราวในเอลบาฟนั้นเนี่ยมันจะต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเรื่องราวภายนอกนั้นก็จะต้องสำคัญด้วยเช่นกันเพราะว่าถ้าหากแบบว่าแค่เอาแค่เอลบาฟนะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านเรื่องราวเช่นกลุ่มหมวกฟางทำภารกิจอะไรต่างๆอ่ะสมมตินะกลุ่มหมวกฟางสามารถจัดการนะครับไอ้พวกภัยร้ายต่างๆในเอลบาฟได้และสามารถยึดครองเอลบาฟ feel แบบว่าเอาเอลบาฟนั้นมาอยู่นะครับในอาณาจักรของตัวเองได้และเรื่องราวภายนอกนั้นมันไม่ได้ถูกอัปเดตเลยจากบุคคลที่เป็นศัตรูต่อลูฟี่ก็คือทางด้านของหนวดดำมันเท่ากับว่านะครับเนื้อเรื่องเนี่ยมันเดินแค่ข้างเดียวและวันพีชช่วงหลังอาจารย์โอดานั้นพยายามเขียนเนื้อเรื่องให้มันเดินไปไวมากๆจึงทำให้นะครับมันก็ต้องเดินสองแง่ทางจึงมองว่านะครับไอเนื้อเรื่องศัตรูนะครับที่ดูเป็นตัวเต็งตัวเต็งในการต่อสู้กับลูฟี่ในการคว้าสมบัติล้ำค่าวันพีชในช่วงสุดท้ายนั้นมันก็คือหนวดดำนั่นแหละครับนี่แหละจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นนะครับถึงความสุดยอดของหนวดดำที่แท้จริงเพราะปัจจุบันนี้เราได้เห็นความสุดยอดของหนวดดำเนี่ยหลักๆเลยความสามารถของเขากองกำลังของเขาหรือแผนในการต่อสู้ต่างๆแต่อย่าลืมว่าหนวดดำเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่ท่านโอดานั้นพยายามปูว่าไอเนี่ยคือโจรสลัดจริงๆก็คือ feel แบบโจรสลัดจริงๆไม่ปราณีใครทั้งสิ้นทำแต่ละสิ่งแต่ละอย่างเพื่อตนเองทั้งนั้นเลยนะครับและแน่นอนว่า เราอาจจะได้เห็นนะครับความสุดยอดของแผนหนวดดำที่มันเป็นการปูมาทั้งหมด ซึ่งไอการปูมาทั้งหมดทำให้วันพีชหรือว่าโลกวันพีชนั้นสั่นสะเทือนได้เนี่ยผมอาจจะมองในแง่มุมที่ว่านะครับมันจะต้องเป็นอะไรที่มันแบบโคตรสุดยอดจริงๆ feel แบบว่าโอ้โหทำให้โลกนั้นปั่นป่วนสุดๆเลย ถ้าให้ผมนึกในตอนนี้แบบเร็วๆเลยนะครับหนวดดำนั้นอาจจะแย่งชิงโพเนกิฟก้อนสุดท้ายได้หรือเปล่า หรือหนวดดำนั้นสามารถจัดการนะครับหนึ่งในสามนะครับขั้วอำนาจของโลกวันพีชได้มันก็คือนะครับกองทัพคณะปฏิวัติ หรือรัฐบาลโลก หรือแม้กระทั่งสี่จักรพรรดิด้วยกันเองได้นะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นในแง่มุมไหนก็ตามที หากหนวดดำนั้นสามารถจัดการนะครับฝั่งใดฝั่งหนึ่งได้แล้วเหรอก็เท่ากับว่านะครับมันเหมือนเป็นการสร้างขั้วอำนาจของตัวเองที่ยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้น และนั่นแหละจะเป็นความสั่นคลอนครั้งใหญ่ของโลกวันพีชคือมันสามารถประเมินได้ทั้งหมดสี่แง่มุมเลยนะครับแง่มุมแรกอาจจะได้โพนิกิฟก้อนสีแดงก้อนสุดท้ายมา ซึ่งอันนั้นถือว่าบรรลัยเลย แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าเอ้ยถ้าได้แล้วคนอื่นจะไปเกาะสุดท้ายไม่ได้นะ เพราะว่ามันก็ยังสามารถช่วงชิงได้อยู่ หากลูฟี่นั้นเลือกจะไปช่วงชิง หรือในแง่มุมที่สองนะครับทางด้านของหนวดดำนั้นสามารถจัดการกองทัพเรือได้ แต่ feel แบบว่าไม่ได้จัดการทั้งหมดนะ แต่เป็นการตัดแข้งตัดขากองทัพเรือบางสิ่งบางอย่างในระดับที่มัน peak มากๆ จัดการคนระดับพลเรือเอกไปอย่างเงี้ยอันนั้นก็ถือว่า peak และสร้างความปั่นป่วนต่อโลกวันพีซได้ หรือจะอีกแง่มุมหนึ่งนะครับจัดการสี่จักรพรรดิได้อ่าถ้าจัดการสี่จักรพรรดิได้ เช่น ตอนนี้เป็นศัตรูกับทางด้านแชงอยู่ อาจจะจัดการกลุ่มโจรสลัดผมแดงไปได้อย่างเนี้ยอันนี้ผมก็มองว่านะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่โคตรสั่นคลอนโลกวันพีชเลย แต่ไอ้แง่จัดการของผมเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจัดการถึงสิ้นซากนะ อาจจะเป็นการจัดการบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้กลุ่มผมแดงนั้นไม่สามารถทำอะไรได้ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นผมว่าช็อกแฟนคลับวันพีชแน่นอน เพราะกลุ่มผมแดงนะครับถูกประเมินว่าเป็นศัตรูคู่อาฆาตเลยล่ะกับกลุ่มโจรสลัดหนวดดำหรือในแง่สุดท้ายนะครับก็คือทางด้านกลุ่มโจรสลัดหนวดดำนั้น สามารถจัดการกองทัพคณะปฏิวัติได้ อันนี้ก็ peak เพราะว่ากองทัพคณะปฏิวัตินั้น ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งขั้วอำนาจที่สำคัญและในโลกวันพีชในปัจจุบันนี้ในการต่อสู้ในช่วงสุดท้าย ซึ่งไม่ว่าจะเป็นทางใดทางหนึ่งนะครับถ้าเป็นในแง่มุมตัวละครที่อาจารย์โอดาบอกว่าจะสร้างความปั่นป่วนต่อโลกวันพีชนะครับถ้าเป็นหนวดดำจริงๆ ผมมองว่าก็จะเป็นแง่มุมไอ้พวกนี้นี่แหละ มันต้องเป็นเรื่องที่ใหญ่จริงๆไอ้เรื่องเล็กๆนะครับที่แบบไม่ได้แบบโอ้ยิ่งใหญ่มากมาย เช่นหนวดดำจัดการพลเรือโทได้พลเรือตรีได้ หรืออะไรที่แบบโอ้โหดูไม่ได้แบบเวอร์วังอ่ะมันต้องเป็นระดับที่มันเวอร์วังจริงๆนะครับตามที่อาจารย์โอดานั้นได้ปูมา ผมก็มองว่าจะเป็นจุดพวกนี้นี่แหละเพราะว่ามันจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของวันพีชไม่ว่าจะเป็นการแย่งชิงสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชหรือการครองโลกใบนี้นะครับตามที่หนวดดำนั้นต้องการ และทุกคนคิดว่าไงกันบ้างครับคิดว่าเป็นตัวละครตัวไหนนะครับที่จะสั่นคลอนโลกวันพีชได้ และจะเป็นตัวละครนะครับที่สร้างความสั่นคลอนได้ในระดับที่กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นต้องยากลำบากหรือเปล่า ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะตอนนี้กระแสหลักๆมันอยู่ที่หนวดดำแต่ผมก็มองว่าก็สองแง่มุมเนาะหนวดดำได้ก็จริง แต่มันก็จะมีอีกหลายแง่ๆหรือจะเป็นทางด้านแชงก็ได้นะครับถ้าในแง่มุมนะครับอยากจะโชว์เชิงสัญลักษณ์ ฝั่งหนึ่งก็คือแชงปริศนาปรากฏตัวขึ้นนะครับอีกฝั่งหนึ่งเป็นแชงที่เราเห็นในปัจจุบัน ในการสร้างความปั่นป่วนโลกวันพีชในปัจจุบันมันก็มองได้ทั้งสองแง่เลย แต่ทุกคนนั้นก็ไม่จำเป็นนะต้องคิดเห็นแบบเดียวกับผมสามารถคอมเมนต์ได้เลยว่า คิดว่าแบบนู้นแบบนี้ครับก็เหมือนก่อนหน้าเนี่ยที่เราเคยพูดกันเกี่ยวกับประเด็นนะครับเรื่องแฝดของแชงบางคนก็มองว่าเฮ้ยมันไม่จริงนะมันกาวแต่ผมก็พูดหลายครั้งแล้วว่า บางสิ่งบางอย่างอาจจะดูไม่จริงก็ได้หรืออาจจะดูจริงก็ได้นะครับคือมันสามารถเป็นได้หลายแง่มุม เราไม่ควรตัดอะไรไปนะครับเพราะไอ้นี่มัน based on การ์ตูนมันไม่ได้ based on เรื่องจริงโอเค based on เรื่องจริงเนี่ยมันสามารถอ้างอิงวิทยาศาสตร์ได้แต่ based on การ์ตูนปั๊บมันสามารถเกิดหลาย ๆ สิ่งหลายอย่างที่เกินกว่าที่พวกเราจินตนาการได้ แต่นี่แหละคือความสนุกความบันเทิงของการ์ตูน ถ้าเราดูการ์ตูนแล้วแบบไม่ต้องการไอ้ feel แบบเนี้ยมันจะดูไปทำไม มันก็คือการ์ตูนนะครับเพื่อความบันเทิงเหนือเกินกว่าที่พวกเราจินตนาการได้นะครับอ่ะอย่างน้อยๆนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับส่วนเรื่องอื่นนั้นอ่ะเป็นว่าเรื่องของมันไปแล้วกันเนาะและเหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นยังไม่ได้กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ